สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ Tarot Card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน Gemini ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้เด็กถือไม้เท้า สามถ้วย The World The High Priestess ห้าเหรียญ แปดเหรียญ สองดาบ เก้าไม้เท้า The Hierophant สามไม้เท้า ตัวตนนิสัยความคิดช่วงนี้ ค่อนข้างอยากจะขยัน อยากจะเรียนเพิ่มเติม อยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อยากจะออกไปดูโลกข้างนอก มากกว่าความรู้รอบตัวในใกล้ๆสังคมของตัวเอง อยากจะไปมองโลกข้างนอก มองโลกกว้างๆ อยากจะหาประสบการณ์ แล้วก็เป็นช่วงที่พยายามเก็บเงินเก็บทอง เพื่อที่จะไป หา ศึกษาเพิ่มเติมอะไรที่เพิ่มความรู้หรือเพิ่มประสบการณ์ หรืออาจจะอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือรอบโลก การเรียนการศึกษาในช่วงนี้ ค่อนข้างที่อยากจะขยันอยากหาความรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะไปแลกเปลี่ยนเป็นนักศึกษา หรือ ไปแลกเปลี่ยนความรู้ยังต่างประเทศ หรืออาจจะอยากไปเรียนรู้ต่างประเทศ หรือไปฝึกงานยังต่างประเทศ อาจจะมีการเตรียมการหรือวางแผนเอาไว้แล้ว สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต การเงิน การบริหาร การจัดการ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมต่างๆ หรืออาจจะวางแผนไปเรียนสาขาใดๆก็ได้ที่ต่างประเทศ การงานอาชีพ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ทำเรื่อยๆ งานที่ต้องทำเป็นทีม มีใจรักสมัครสมานสามัคคีกัน อาจจะเป็นงานเร่งใน บางช่วง หรือเรื่อยๆในบางช่วง งานก็ค่อนข้างจะต้องทำเป็นกะ เป็นเวร เป็นผัด หรืออาจจะมีการส่งไป ศึกษาดูงานหรือไปฝึกงานต่าง บริษัทหรือว่าต่างโรงงานหรืออาจจะส่งไปศึกษาดูงานต่างประเทศ อาชีพการงาน ที่ทำอยู่ช่วงนี้หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักการเงิน พนักงานในบริษัทหรือห้างร้านหรือโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเข้ากะเข้าเวร หรืออาจจะเป็นไปได้เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ ขายตรง หรืออาจจะมีการ เอ่อ ไปทำงานยังต่างประเทศสาขาอะไรก็ได้ ที่มีใจรัก หรือเป็น งานที่มีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของ หรืออาจจะใช้ต่างภาษากัน การเงิน เงิน รายได้รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับเป็นประจำ ไม่ค่อยจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเก็บ ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องหมุนใช้จ่ายตลอด ส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน แล้วก็ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของคนที่จะมารีดไถหรือหยิบยืมเงิน ไม่ควรจะให้หยิบยืมเงินหรือปล่อยกู้ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็บางทีอาจจะมี ญาติพี่น้องหรือทางบ้านมาหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไร ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบรักหรือเจอเจอใคร ยังเป็นช่วงของการพัฒนางานพัฒนาตน หรือเป็นช่วงที่เก็บเงินเก็บทองเพื่อที่อยากจะ ไปสร้างฐานะหรือเพิ่มพูนความรู้หรือทำอะไรที่ให้ตัวเองได้พัฒนาหรือมั่นคงมากกว่านี้ ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็พยายามครองศีลครองธรรมกัน และพยายามไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะว่าอาจจะห่างๆกันด้วยเรื่องการงาน ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้พบเจอเจอกันสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังรักกันดี